เคมีชวนเขิน เบส รักวนี ดาราดังคนนี้ทำลุ้นข้ามเฟรนด์โซน นับว่าเป็นดาราสาวเคมีสาธารณะมากๆสำหรับเบส รักวนีคำสิงห์อย่างล่าสุดเธอเลี้ยงวันเกิดย้อนหลังให้เพื่อนรักบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่ให้หนุ่มบิ๊กเลือกว่าอยากไปทานอาหารที่ไหนซึ่งสถานที่ที่ทั้งคู่ไปนั่นก็คือดาดฟ้าชมวิวสวยๆ โดยทางด้านสาวเบสโพสต์อินสตาแกรมบิสแคมซิงเผยโมเมนต์ภาพคู่น่ารักน่ารักพร้อมแคปชั่นระบุว่าเมื่อไม่ได้ไปงานวันเกิดเพื่อนเลยต้องเลี้ยงย้อนหลังให้ Happy Birthday นะจ๊ะ ด้านหนุ่มบิ๊กโพสต์ ไอ จี ที่ว่ารุ่นบอกว่า having dinner with my best friend งานนี้ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์แซสนั่นพร้อมทั้งเชียร์ข้ามเฟรนด์โซนอาทิคบกันเถอะเราขอร้องเธอสองคนเหมาะสมกันที่สุดสู้ชีวิตแถมผิดหวังกับรักเหี้ย x x มาสมควรได้เจอรักดีๆแบบนี้ เพลงทั้งคู่เหมือนอยากบอกความในใจแต่ไม่กล้าพูดเอง เพลงแบบเอมากเชียร์นะคะ เอยังไงอินแล้วนะนี่เป็นต้น เคมีชวนเขิน เบส รักวนี ดาราดังคนนี้ทำลุ้นข้ามเฟรนด์โซน นับว่าเป็นดาราสาวเคมีสาธารณะมากๆสำหรับเบส รักวนีคำสิงห์อย่างล่าสุดเธอเลี้ยงวันเกิดย้อนหลังให้เพื่อนรักบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่ให้หนุ่มบิ๊กเลือกว่าอยากไปทานอาหารที่ไหนซึ่งสถานที่ที่ทั้งคู่ไปนั่นก็คือดาดฟ้าชมวิวสวยๆ โดยทางด้านสาวเบสโพสต์อินสตาแกรมบิสแคมซิงเผยโมเมนต์ภาพคู่น่ารักน่ารักพร้อมแคปชั่นระบุว่าเมื่อไม่ได้ไปงานวันเกิดเพื่อนเลยต้องเลี้ยงย้อนหลังให้ Happy Birthday นะจ๊ะ ด้านหนุ่มบิ๊กโพสต์ ไอ จี ที่ว่ารุ่นบอกว่า having dinner with my best friend งานนี้ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์แซสนั่นพร้อมทั้งเชียร์ข้ามเฟรนด์โซนอาทิคบกันเถอะเราขอร้องเธอสองคนเหมาะสมกันที่สุดสู้ชีวิตแถมผิดหวังกับรักเหี้ย x x มาสมควรได้เจอรักดีๆแบบนี้ เพลงทั้งคู่เหมือนอยากบอกความในใจแต่ไม่กล้าพูดเอง เพลงแบบเอมากเชียร์นะคะ เอยังไงอินแล้วนะนี่เป็นต้น